สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอลเล่คลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวน่ารักน่ารักหลังจากจบเกม ในนัดที่วันนี้สาวอิตาลีต้องมาพบเจอกับสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ และวันนี้ก็เป็นอิตาลีที่สามารถเอาชนะอเมริกาไปได้ แล้วหลังจากจบเกมแน่นอนนะครับไทยก็จะมีการแจกตุ๊กตาช้างให้กับทีมต่างๆครับ แล้วก็เป็นโมเมนต์น่ารักของสาวๆอิตาลีที่ดูจะปลื้มตุ๊กตาน้องช้างกันมากๆเลยครับ อย่างภาพนี้ก็เป็นความน่ารักของอีกัวนู ที่เธอหลังจากที่หยิบตุ๊กตาช้างสีชมพูขึ้นมา เธอก็มีการเอามือเอานิ้วไปลูบที่น้องช้างด้วย น่ารักอ่อนโยนจริงๆเลยครับอีกัวนู เธอก็น่าจะมีการเล็งมาแล้วครับว่าเธออยากได้สีชมพู แล้วเมื่อเธอได้ เธอก็มีโมเมนต์น่ารักกับน้องช้างแบบนี้ครับ น่ารักจริงๆเลย นอกจากนี้ก็ยังมีสีสันจากสาวๆคนอื่นๆ ที่ตอนแรกหยิบน้องช้างไปแล้ว เพราะว่าแต่ละคนจะมีสิทธิ์เลือกด้วยตัวเองเลยครับ แต่เมื่อหลังจากนั้นเธอก็น่าจะมีการเปลี่ยนใจ ก็เลยมีการมาหยิบน้องช้างตัวใหม่แลกตัวใหม่นั่นเองครับ นี่แหละครับถือว่าเป็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้สาวๆ ดาวตบแต่ละชาติมีความประทับใจ มีความปลื้มแล้วก็มีความสุขมากๆเลยครับ กับการเลือกตุ๊กตาช้างด้วยตัวเอง เลือกตัวที่พวกเขาชอบ ถือว่าเป็นความน่ารักที่เห็นแล้วน่าชื่นใจจริงๆครับ ที่สาวๆแต่ละชาติมีโมเมนต์น่ารักแบบนี้กับเอกลักษณ์ของความเป็นไทยของประเทศเรา น่ารักมากๆจริงๆเลยครับสาวๆอิตาลีเห็นโมเมนต์แบบนี้แล้วก็มีความสุขไปกับสาวๆด้วยครับ